ตัวไหนที่จะออกวันที่ 1ตัวไหน
00น่ะ
ฮะ
00
00
หันหน้ามาทางนี้ ตัวไหนที่จะออก
00
จูนจูน
00กับ41
จูนจูนกับจีหนึ่ง
จ้ะ
ยายบุญคนเดิม
คนเดิม
คนเดิม
งวดที่แล้วเข่าเด้
ยังอยู่ยังอยู่
เข้าตัวไหน96บ่96 หรือ
96 กับ 16
96
61ฮะ
61
96กับ61
ทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้ว
โอเค
ไม่ได้เจอยายบุญตั้งนานแล้ว
โอ้ก็ไม่มาเนาะ
ครับอ่ะสวัสดีครับยายบุญสวัสดีครับ
สงสัยลืมละ
มาแล้ววันนี้มาแล้ว
มาแล้ว
เป็นไงงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
ถูกตัวไหน
จังไดยาย
ถูกเข้า
ไผมาบอกงวดที่แล้วบอกแน่
ใครมาบอกฝันนะเนาะ
อืม ความฝัน
จ้ะ
เรียกความฝันยายบุญมา งวดที่แล้วคือตัวไหนเอาบอกพี่น้องฟังแน่
96กับ61
96กับ 61งวด
จ้ะ
โอ้
นี้
ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
ถือทั้งบนทั้งล่าง
ข้างบนข้างล่าง
ไม่ได้ยินยายพูดแห้งๆไง
ฮะ
ว่าแห้ง
โอ้ยก็แห้งอยู่แล้วนี่
ๆนะ
จำนี่บ่
เอาจะถามเรื่องฝันหรือยังไงนี่
ครับความฝันมาเอาความฝันยายแหละ
มาเอาความฝัน
เออ
ฟังเด้อ
ค่ะฟังดีๆ
ฝันเห็นรถ ปิกอัพคันสีขาว
ครับ
อืม
มันขนข้าวไปทางนู้น
อืม
ทางนู้นทางไหนครับ
ทิศใต้หรือทิศเหนือนี่
ไปทางสีขอ
เออทางสีขอ
อืม
พอดี มันจอดอยู่ตรงนี้
อืม
รถมันจอด และไอ้คนที่ลงจากรถมันพูดว่า วันนี้เราขนเอาสองเที่ยวพอเนาะ
อืม
ขนข้าวเอาแค่สองเที่ยวพอ
แค่นี้แหละฝั
อ้าว
เอ้า
นไม่เยอะ
รถ 6 ล้อรถ4ล้อรถ10ล้อ
ฝันไม่เยอะ
สี่ล้อ
ขน
ยายบุญจะเอาแบบไหนอย่างนี้เอาเลขอะไร
ยายแปลเป็นรถมันเป็น6
ไง
รถหก
ข้าวเป็น9
เก้าเป็นเก้า
แล้วสองเที่ยวก็มันเป็น962
962
จ้ะ
อ้าวตัวเดิมตัวนี่
เดิมที่ไหน
เอ้าก็69ไง
อ๋อมันเป็นรถหกล้อใช่ไหมไม่ใช่สี่ล้อนะ
96
ไอ้
962
962อะไรตัวเดิมที่ไหนอันนี้มันสี่ล้อ
นะ
อ่า สี่ล้อแล้วใจบุญไม่ได้เอาสี่ล้อมาด้วยป่ะ
ตี
ฮะ
ไม่เอาสี่ล้อด้วย
มาเอาสีใส่บ่
ไม่ก็อันนั้น962เป็นสามตัว สองตัวก็จัก
24บ่
224นะแม่นบ่
24 42เนาะ
เนาะเออน่าสนใจเนาะ
แล้วยายไม่เห็นทะเบียนรถบอก
ไม่เห็นยังไม่เห็น
ครับผม
อืม
แล้วฝันคืนก่อน
อืม
ให้พวก FC ไป2 คืนแหละยายฝันต่ออีก
อืม
รอยซักมาเอา ไปแล้วตอนกลางคืนยายก็ฝันอีก ฝันว่าเห็นรถ ขนข้าว เห็นประจำรถน่ะ
ค่ะแล้วกุมารไม่มาบอกอีกบ่ยาย
บอตัวเดียวจบ
กุมารบอกตัวเดียวจบ
เขาไม่บอกอีก
อืม กุมารบอกยังไงเนาะยายกุมารบอกยังไง
878
78ก่อนที่เขาจะบอกเขาพูดกับยายว่ายังไงบ้าง
เขาไม่ได้ว่าอะไร เขาปู่ก็ให้ยายพอดี ปู่ก็ให้ทีหลัง ปู่ให้ด้วยนะ ปู่เขาว่า กุมารมันพูดว่าปู่ถ้าจะให้หวยแม่นี่ปู่ไม่ต้องให้เขาแปล
อืม
กุมารเขาว่าอย่างนี้
ค่ะ
ไม่ต้องให้แม่แปลแม่เป็นคนโง่
ค่ะ
กุมารเขาทวงนะ
อืม
ว่าอย่าให้แม่แปลแม่แปลเป็นไม่เป็น
ค่ะ
ให้ตรงๆเลยถ้าจะให้ถ้าไม่ให้ก็ไม่ต้องให้ เขาบอกแบบนี้นะกุมารเขาบอกปู่เลยพอดีปู่ก็บอก เลขตัวเลขเลย
บอกตัวเลขเลย บอกตัวใดน้อยยายบอกเป็นตัวนี่
41กับ45แล้วก็44 สามหาง
41 45 44
41 45
อันนี้คืออะไรกุมาร
44 อันนี้คือ
เรียกกุมารบอกบ่
เลขปู
เรียกปู
เลขปู่
ในบ้าน
ปู่ในบ้านปู่เขาคุยกับกุมารเนาะใครจะเป็นคนให้หวย
ปู่เขาคุยกับกุมาร
อืม
ปู่ไม่เคยให้เพิ่งให้นี่ออกพรรษา
ค่ะ
ออกพรรษาปู่ให้ แต่ก่อนไม่เคยให้นะ ปู่ไม่เคยให้
อันนี้ปู่ให้รอบแรก
รอบแรกครั้งแรกด้วย
ครั้งแรก ที่ปู่ให้เนาะ
จ้ะ
สี่อะไรเนาะยายอีกรอบนึง
41 45กับ44
41 45 44อันนี้
สามหาง
สามหางอันนี้คือเป็นเลขของปู่เนาะ
เลขของปู่
ความฝันของยายบุญ
ฝัน
ความฝันก็ต่างหากใช่ไหม
ต่างหากเป็นเลขฝันต่างหากอันนี้ของปู่อันนี้ของปู่
เลขฝันต่างหาก
ของปู่ก็ต่างหาก
ของกุมารก็ต่างหากอีก
อ้าว
แล้วจะเอาอีกนั่งสมาธิอีกเอาไหม
โอ้
อืม
โอ้เขาได้แล้วเขาไม่เอา
อ่า
อันเลขนั่งสมาธิ
เดี๋ยวต้องทำเป็นคลิป
มันเยอะ
อ่า
มันต้องทำเป็นคลิป
เยอะ มันเยอะ
เด็กเหรอ
คนที่มาที่หลังยังไม่ได้ก็เอาอ่ะไม่เอาก็แล้วแต่
ครับเล่าให้ฟังหน่อยยาย
เลขนั่งสมาธิยาย
นั่งสมาธิเห็นไข่สองฟอง
อืม
วางไว้ แค่นี้แหละ
ครับ
จะแปลเป็นอะไรไข่อ่ะสองฟอง
แต่ก็ 00
นั่นแหละ
สรุป
สรุป
เอาตัวที่เด็ดเอาตัวที่จะออก
ตัว
เอาตัวที่จะถูกเลย
อืม
จะถูก
เออเน้นๆเลย
อืมงวดนี้งวดนี้เอา
ตัดออกมาเลย
โอ้ยมันเยอะจะตัดตัวไหนเนาะ
เอาตัวที่จะถูกเลยเอา
เอาตัวที่
ยายมักยายมัก
น่าจะ
ไอ้
ยายบุญชอบที่สุด
ยายชอบนะ
ครับ
ชอบ00
00
กับ78
กับ78
41
41
จ้ะ
แค่นี้เนาะ
00
อันนี้คือชอบ
00 78 41
00
41
เออ00อืม
78นี่เป็นเลขกุมารมาบอกตัวเดียวเนาะ
78 กุมาร
อืม
00 78 41
78แล้วก็41นี่
41
ยายบุญ
เดี๋ยว
เอาแค่นี้
เขียนให้ดูชัดๆ
อืม ไม่ออกตัวหนึ่งต้องออกตัวหนึ่งแล้วเนาะ เนาะยาย
จ้ะ
อืม
มีทั้งเลขกุมาร
ก็มันเยอะเนาะ
อืม
มีทั้งเลขนั่งสมาธิ มีทั้งเลขปู่มาบอก
อืม
มีทั้งเลขความฝัน
เออ มันจะไปในรอด
ไปไหนรอดมันเยอะ
เออ
ไปนา
ไปนะ
อืม
ปู่เขาเมื่อคืนเขาว่าเอ๊ะ
ฮะ อะไร
อยากเขาว่าสงสัยหวยมันจะเข้านะหวยนี้เพราะอะไร
อ่า
ปู่ยายก็ถามเพราะอะไร
อันนี้ยาย
อ่าอ่า
ปู่
อันนี้เนาะ
ถูกไหมยายที่เขียน
ก็ ปู่ให้เยอะเลขมันเยอะมันก็ถูกแหละ
อ่า
ถ้าไม่ถูกตัวไหนก็ตัวหนึ่งแหละ
อืม
ยายหันมาหาผมในเด้อ
อ่า
เอา
ครับ
962
จะบาเชงไหมยาย
962 24 00 78 41
อ่ะอันนี้คือเป็นเลขชอบของยายเนาะ
ถูกไหมยาย
ถูกถูกถูก
ถูกไหมตัวไหนถูกอ่ะชี้ให้หน่อย
เข้า นี่ที่เขียนเนี่ย นี่ตัวนี้นี่
อืม
อ้าว
ถูกแน่นอน
00
00
อืม
00
อ่ะยายบุญนะครับ962กับ24อันนี้ตัวบนน่ะน่าลุ้น
หันมา
อันนี้ความฝันนี่
น่าลุ้นน่าลงทุน อ่ะ
ความฝัน962
962
ครับ อันนั้น00ก็คือเป็นเลขกุมาร
นี่กุมาร78
กุมาร78
อันนี้
ประมาณ 78
ครับ
เลขนั่งสมาธิ
เลขนั่งสมาธิ00
00
อันนั้น 41 เลขปู
41 เนี่ย เลขปู่
ครับเอาใครจะเข้า
นะ โอเค
ทั้งกุมารทั้งปู่ทั้งนั่งสมาธิ
41 45 จ้ะ
เลขปูมี 41 45 44เนาะ
ครับผม โอเค ขอบคุณ
44 3หาง
ยายบุญมากๆครับ
ไม่เขียนเอาบอก44กับ45
4กับ
44กับ
กับ 45
45
45
เอาทิ้งท้ายด้วย44กับ45เนาะยายบุญเนาะ
จ้า
ครับผม